ในบทถัดมานี้นะครับ เราจะมาดูเกี่ยวกับ Matrix นะครับ ซึ่งเราจะทราบกันดีว่า Matrix เนี่ยจะมีสมบัติที่แปลกๆ จากจำนวนที่เราเรียนกันมาแล้วใน 2 บทก่อนเนี่ยก็คือ Matrix เนี่ยมันจะไม่สลับที่การคูณนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวอย่างของกรุ๊ปที่จะไม่สลับที่ที่เราจะเรียนกันต่อไปนะครับ ตัว Matrix เนี่ยนะครับเราจะเริ่มจากเรานิยาม Matrix นะครับ เราให้ element ของ Matrix เนี่ยจะอยู่ใน field นะครับ ก็ field เราก็รู้จักกันแล้วในบทที่ 1 นะครับ เราให้ F เป็น field นะครับ เราจะเริ่มอย่างนี้นะครับ เราจะมี F เป็น field เราจะมี A เป็น m by n matrix นะครับ ก็คือจะเป็น matrix ที่มีทั้งหมด m แถวแล้วก็ n หลักนะครับ ก็มี m แถวแล้วก็ n หลักนะครับ m แถวแล้วก็ n หลักนะครับ ก็เขียนในรูปของ rectangular array แบบนี้ก็คือจะมีคุณพี่ A11 A12 A13 ไปถึง A1n นี่ก็คือการบอก location ในแถวที่ 1 นะครับ แล้วก็การบอก location ในแถวที่ i ก็จะเป็น AI1 AI2 AIJ แล้วก็ AIN นะครับ แล้วก็ location ในแถวที่ m ก็จะเป็น AM1 AMJ AMN แล้วก็จะมีวิธีการมองอีกแบบหนึ่งคือมองในแนวตั้งก็คือจะเป็นคุณพี่ A11 ใช่ไหม A21 ไปเรื่อยถึง AM1 นะครับ ก็แล้วแต่ไอตัวนี้เนี่ยตัวหน้าจะบอกแถวตัวหลังจะบอกหลัก โดยปกติแล้วที่เราเรียน matrix กันมาเนี่ยอาจารย์เขาก็จะสอนเราว่าก็ให้เรามองตัวที่ aij เป็นหลักนะครับ ก็คือจะเป็นตัวที่ i ตัวที่อยู่ในแถวที่ i หลักที่ j นะครับโอเคนะ แล้วพวก aij ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสมาชิกของคุณพี่ field F ของเรานะครับไอตัวนี้จะอยู่ใน field F นะครับอ่ะคราวนี้อาจารย์ก็จะเขียน MNF นะครับ ก็คือเราจะใช้สัญลักษณ์ MNF แทนเซตของ Matrix ทั้งหมดนะครับ ก็เราสร้าง Object ขึ้นมาแล้วนะครับ เราสร้าง Object ขึ้นมาก็คือเซตของ Matrix ทั้งหมดแล้วนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราก็จะ define operation นะครับ เด็กๆก็คงรู้อยู่แล้วล่ะ operation มันก็คงจะมีบวกมีคูณอะไรพวกนี้นะครับ แล้วในกรณีที่จำนวนแถวเท่ากับจำนวนหลักนะครับ เราจะมีเซตของ square matrix นะครับ ไอตัวนี้มันจะเรียกว่า square matrix นะครับ เนี่ยก็ MNF ตัวนี้เป็น set of square matrix of order n นะครับ ชู อ่ะได้แบบนี้ออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันเป็น m by 1 m by 1เนี่ยเราจะเรียกมันว่า column vector นะครับ ก็คือมันจะเป็นแท่งๆนะครับ column vector หน้าตาเป็นไงอาจารย์ column vector หน้าตาเป็นแท่งๆอย่างนี้ ก็คือเป็นคอลัมน์ที่มี 1 หลักนะครับ จะมีกี่แถวก็แล้วแต่ชีวิตเรานะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเมทริกซ์สั้นๆเนี่ยเราก็จะระบุไปแค่ aij แบบนี้นะครับ เราจะใช้ notation นี้ในการเขียน aij ขึ้นมานะครับ แล้วเวลาเราเขียนเนี่ยเราก็จะไม่สนใจอย่างอื่นมากนะครับ เราก็จะสนใจแค่ aij ตัวนี้ออกมานะครับ ตามที่มัน refer อย่างนี้มาให้เองนะ แล้วคราวนี้เราก็จะพูดถึง zero matrix นะครับ zero matrix เนี่ยก็จะมีเมทริกซ์ที่เป็น0ในทุก entry นะครับ ก็คือเป็น0หมดเลยในทุก entry จะมีมิติ m by n ตัวนี้จะเป็นเมทริกซ์ที่จะทำหน้าที่เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์ภายใต้การบวกให้เราในอนาคตนะครับ แล้วในกรณีที่เมทริกซ์เนี้ยมี m เท่ากับ n แล้วก็จะเขียนเป็น 0n นะครับ ก็คือจะเป็น 0mn ตัวนี้นะครับ โอเคนะ ถัดมานะครับ เราจะมีเมทริกซ์2เมทริกซ์เท่ากันนะครับ เมทริกซ์2เมทริกซ์เท่ากันขั้นที่1เนี่ยมันจะต้องเป็น m by n เมทริกซ์ทั้งคู่นะครับ ก็คือจะต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเท่ากันนะครับ แล้วก็คุณพี่ A คุณพี่ B จะเป็นเมทริกซ์ที่เท่ากัน ก็ต่อเมื่อ aij เท่ากับ bij for all ij นะครับ ก็อันนี้ QQ ของเรานะ แล้วก็จะมี identity matrix นะครับ identity matrix ก็คือจะเป็นเมทริกซ์ที่ทุกตำแหน่งเป็นศูนย์หมด ยกเว้นตำแหน่งที่อยู่ใน main diagonal นะครับ ก็คือตำแหน่งที่อยู่ใน main diagonal ตัวนี้จะเป็น 1 หมด เมทริกซ์นี้จะทำหน้าที่เป็นเมทริกซ์ของเอกลักษณ์การคูณให้เรา เพราะฉะนั้นในหน้านี้จะมีอยู่ 2 อันที่สำคัญเลย ก็คืออันนึงจะทำหน้าที่เป็นเอกลักษณ์การบวกนะครับ อีกอันนึงก็คือจะทำหน้าที่เป็นเอกลักษณ์การคูณนะครับ ที่เราจะเห็นกันในอนาคต ถัดมานะครับ เราก็จะนิยามการบวกแมทริกซ์นะครับ ตรงนี้อาจารย์ขออุบอิบเอาสเกลาคูณให้ด้วยเลยนะครับ ก็คือสเกลาในที่นี้ก็คือเป็นสมาชิกของ field นะครับ เรามี A กับ B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเท่ากัน คือเป็น m by n นะครับ แล้วเราก็จะมีสเกลาตัวหนึ่งคือน้อง r นะครับ เราบอกว่าเมทริกซ์ A บวก RB เนี่ยนะครับ ก็คือเมทริกซ์ C ที่มี entry Cij หน้าตาเป็นก็คือ เองเอา Aij บวก R คูณ Bij นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็คือการบวกเมทริกซ์ก็คือเอาตำแหน่งตรงกันบวกกันนั่นเองนะครับ เราก็จะได้สมบัติของการบวกของเมทริกซ์ง่ายๆนะครับ ก็คือตั้งแต่สมบัติการสลับที่นะครับ A บวก B เท่ากับ B บวก A สมบัติการจัดหมู่หรือเปลี่ยนกลุ่มนะครับ A บวก B แล้วก็ไปบวก C จะเท่ากับ A แล้วก็บวกกับ B บวก C ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้ก็ การบวกมีอันนี้นะ แล้วก็ a บวก 0 เท่ากับ a นะครับ แล้วไอ้สเกลาเนี่ยมันก็จะกระจายได้นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็น RA RB ไอ้ตัวนี้จริงๆแล้วเราทำแบบนี้นะในตอนสมัยเราเรียน linear เพราะว่าเราต้องการให้คุณพี่เมทริกออกมาเป็น vector space เราเลยต้องมีเช็คไอ้พวกนี้ แต่ตอนนี้เราเรียน abstract จริงๆเราเอาแค่การบวกก็พอนะครับ แต่ก็เอาไปเถอะมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น proposition ที่อาจจะเคยเห็นแล้วใน linear algebra นะครับ ถัดมาก็จะเป็นการคูณ matrix นะครับ การคูณ matrix เนี่ยมันจะนิยามเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ คือเราสามารถนิยามเป็นแถวคูณหลักแบบเด็กๆได้ แต่ อันนั้นจะค่อนข้างพิสูจยากนะครับ มันจะใช้ในการพิสูจน์อะไรค่อนข้างยากเป็นนิดหนึ่ง อาจารย์จะไม่ค่อยใช้มันเท่าไหร่นะครับ อาจารย์จะใช้นิยามการคูณ matrix โดยลักษณะที่ว่าอาจารย์จะ define เป็น step นะครับ step ที่ 1 ก็คืออาจารย์จะ define matrix คูณกับ column vector ก่อนนะครับ เมทริกคูณกับ column vector ก็เมทริกของเราเนี่ยเราจะมองมันเป็น a1 a2 ถึง an นะครับ ก็คือเวลาเรามีเมทริกเนี่ยเรากลับไปดูที่เมทริก A นะ เมทริก A ของเราเนี่ยเราจะมองมันเป็น คอลัมน์ที่ 1 เราจะมองมันเป็น a1 คอลัมน์ที่ j เราจะมองมันเป็น aj นะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ n เราจะมองมันเป็น an แบบนี้ เพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมด n คอลัมน์อาจารย์ก็เอามันมาเขียนเป็นคอลัมน์ที่1นะครับ คอลัมน์ที่1มองเป็นแท่งที่ 1 แท่งที่ 2 แล้วก็แท่งที่ n นะครับแท่งที่ 1 แท่งที่ 2 แล้วก็แท่งที่ n แบบนี้ นะครับ ไม่เห็นเลยเนาะเอาใหม่ แท่งที่1นะครับ แท่งที่ 2 แล้วก็แท่งที่ n นะครับ แบบนี้นะ แล้ววิธีการเอาคอลัมน์เอาเมทริกคูณกับเวกเตอร์เนี่ยก็คือเอา <coughs> ขอโทษ คือวิธีในการคูณเมทริกกับเวกเตอร์เนี่ยก็คือให้เอาเมทริกที่เป็น a1 a2 an นะครับ คูณกับคุณพี่เวกเตอร์ที่ชื่อว่า x1 ไปได้ถึง xn ตรงนี้มันคูณกันรู้เรื่อง ก็คือเราจะมองว่ามันเป็น linear combination ของคุณพี่ x1 a1 x2 a2 แล้วก็ xn an นะครับ ก็คือเป็น x1 ไปกระแทก a1 x2 ไปกระแทก a2 แล้วก็ xn ไปกระแทก an แบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวนี้เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นเวกเตอร์นะครับ มันออกมาเป็นเวกเตอร์นะเด็กๆชูออกมาเป็นแท่งๆอ่ะ คือถ้าเกิดครูสอนสมัยเรียน linear เนี่ย มันก็จะออกมาเป็นตัวแท่งๆแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็น x1 a1 บวก x2 a2 บวกไปได้ถึง xn an นะครับ ได้แบบนี้ออกมา ทันไหม คราวนี้อันนี้เรารู้จักอะไรนะ เมทริกซ์คูณเวกเตอร์แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราเอาเมทริกซ์คูณเมทริกซ์ เองก็พบว่าอ๋อเมทริกซ์คูณเมทริกซ์อาจารย์ก็คือเมทริกซ์ B นะครับ ถ้าเกิดเรามีเมทริกซ์ B เป็นเมทริกซ์ที่เป็นเมทริกซ์ n by p นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเวกเตอร์คอลัมน์ก็คือ คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ p แบบนี้เห็นปะเพราะฉะนั้นเองก็แค่เอาน้อง A ไปกระแทกแต่ละคอลัมน์ เพราะมันกระแทกกันรู้เรื่องโดยข้างบน เองเห็นข้างบนไหมคือไอ้ข้างบนเนี่ยมันกระแทกคอลัมน์ถูกป่ะ กระแทกคอลัมน์ก็รู้เรื่องอ่ะเดี๋ยวครูขีดเป็นสีฟ้าให้เองแล้วกันอ่ะเองอาจจะงงๆ อ๋อนะ ก็คือเองก็พบว่า อ๋อ ถ้าเกิดเราเอาเมทริกซ์ A ไปกระแทกสีฟ้า เรากระแทกรู้เรื่องจากข้างบน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็คือเองก็เอาเมทริกซ์ A ไปกระแทกสีฟ้าเห็นนะ มันก็จะกระแทกรู้เรื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะออกมาเป็น AB1 AB2 แล้วก็ ABP นะครับ ซึ่งไอตัวนี้มันก็จะออกมาเป็น เมทริกซ์มิติ n by p นะครับ ตรงนี้มันก็จะออกมาเป็นมิติ m by p นะครับ ก็คือมันจะมีทั้งหมด p หลักแล้วก็ m แถวนะครับ โอเคนะ ไอตัวนี้ก็เป็นเรื่องของ product ของ matrix กับ matrix เราสามารถ define ที่มันเป็นแถวคูณหลักแบบที่สมัยเด็กๆเราหาผลคูณก็ได้นะ แต่ตรงนั้นเนี่ยมันจะ prove ทฤษฎียากนะครับ ก็คือสิ่งที่เราต้องเอาไป prove ก็คือข้อ A ข้อ B ข้อ C ข้อ D นะครับ ก็คือไอ้ก้อนนี้ทั้งหมดจะเป็น property ที่สำคัญของการคูณ matrix นะครับ เราจะมีทั้งหมด 4 ข้อนะครับ อาจารย์พยายามย่อยให้พวกเราแล้วนะครับ ก็คือตรง 4 ข้อนี้เนี่ยอาจารย์พยายามย่อยให้พวกเราอาจารย์เงยหน้าขึ้นไปดูนิดหนึ่งนะครับ เด็กๆก็ทราบว่าเด็กๆสามารถ รู้จากการคูณเมทริกซ์นะครับ เดี๋ยวตรงนี้อาจารย์เมาส์ให้เองดูนิดหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็น ax บวก y อย่างนี้ใช่ป่ะ มันจะเท่ากับ ax บวก ay วิธีในการพิสูจน์เนี่ยมันไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร ก็คือเองก็แค่ a1 a2 ไปเรื่อยๆถึง an แล้วก็น้อง x บวก y ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะเป็น x 1บวก y 1จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปถึง xn บวก yn แล้วตรงนี้เนี่ยเองก็ใช้นิยามที่เราทำข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x 1นะครับบวก y 1กระแทก a 1 อย่างนี้ แล้วก็บวกไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็น xn บวก yn กระแทก an แล้วตรงนี้เนี่ยเราใช้สมบัติการคูณนะครับ เราใช้สมบัติการคูณก็คือสมบัติข้อ f ตัวนี้นะครับ เราใช้สมบัติข้อ f ตัวนี้ได้นะครับ ก็เราไปใช้สมบัตินั้นเองก็จะสามารถกระจายแล้วก็กรุ๊ปมันใหม่ได้นะครับ ตรงนี้อาจารย์ไม่ทำให้ดูแล้วนะ ตรงนี้อาจารย์ก็จะเขียนเป็น x 1 a 1แล้วก็บวกด้วย y 1 a 1แล้วก็ไปเรื่อยๆถึง xn an แล้วก็บวกด้วย yn an แบบนี้นะครับ ซึ่งเด็กๆก็พบว่า อ๋อ เดี๋ยวอาจารย์ก็กรุ๊ปใหม่จ้ะ อาจารย์ก็เอา x ไว้พวกเดียวกัน แล้วก็ y ไว้พวกเดียวกัน แล้วอาจารย์ก็จะสรุปได้ว่ามันคือ ax บวก ay ตามต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ชิวๆนะครับ ส่วน b บวก c z ก็ทำง่ายๆเลยนะครับ ก็คือมันจะกลายเป็นแท่งๆฮะ มันก็จะเป็น b1 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ bn ชูแล้วก็บวกด้วย c1 จึ๊บจึ๊บจึ๊บ cn และเองก็กระแทกคุณพี่ z1 ไปเรื่อยๆถึง zn แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากง่ายนะครับ อันนี้ก็ได้เลยอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ อ่ะ คราวนี้นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราก็จะมีข้อความถัดมานะครับ ข้อความถัดมาเนี่ยก็คือเราจะได้ว่า a คูณ b บวก c จะเท่ากับ ab บวก ac นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้โดยอาศัยนิยามนี้นะครับ ก็คือใช้นิยามอันนี้ โดยใช้ข้อ A นะครับครูหินเอาไว้นะ ก็คือตรงนี้มันเป็นการบ้านเอง ก็ใช้ข้อ A เนี่ยเราจะสามารถแสดงข้อ B ได้นะครับ ใช้ข้อ A เนี่ยเราสามารถแสดงข้อ B ได้ ตรงนี้อาจารย์ย่อยเอาไว้ให้แล้วแหละ เพราะว่าการสิ่งที่เราสำคัญก็คือข้อสุดท้ายนะครับ ไอตัวกระจายเนี่ยก็คือไอตัวข้อ B เนี่ยก็ใช้ข้อ A ทำมานะครับ ส่วนข้อ C เนี่ยก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ ข้อ C เนี่ยก็จะเป็นงานวุ่นวายนิดนึง แต่ตรงนี้เนี่ยเองก็พบว่าอาจารย์เอาอย่างแบบไม่โลภนะครับ เอาแค่น้อง Z นะ เอาแค่น้อง Z อาจารย์จะสามารถพิสูจน์สมบัติการเปลี่ยนกลุ่มได้ก็คือ A แล้วก็คูณด้วย B คูณ Z จะเท่ากับเอา A คูณ B ก่อน แล้วไปคูณ Z ทีหลังนะครับ อันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะเป็นสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มโดยที่ ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นคอลัมน์เวกเตอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการสมบัติที่สำคัญจริงๆ ก็คือสมบัติสีเหลืองนะครับ สมบัติสีเหลืองตรงนี้เนี่ยก็คือ A คูณกับ BC นะครับ จะเท่ากับเอา A คูณ B ก่อนแล้วไปคูณกับ C ไอ้สมบัติตัวนี้ก็จะเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มหรือจัดหมู่ ซึ่งตรงนี้เด็กๆก็รู้เลยว่าอาจารย์ต้องใช้ข้อ 4 ในการพิสูจมา โอเคนะ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อ C เนี่ยเดี๋ยวครูเมาให้เองดูแล้วกันนะอ่ะลองดูนะว่าเป็นอาจารย์อาจารย์จะตั้งยังไงนะครับ ก็เราได้ว่า BZ ใช่ไหมครับ เราได้ว่า BZ อ่ะ BZ มันก็ต้องหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ BZ มันได้หน้าตาเป็นแบบนี้เองก็เห็นแล้วล่ะเนี่ย โอ้มันเป็น A ใช่ไหมอ่ะแล้ว BZ ได้ละ BZ ได้ Z1 ใช่ป่ะ BZ ได้ Z1 แล้วก็ B1 ใช่ไหมZ1 B1 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็น Z N B N ใช่ป่ะ จะเป็นแบบนี้ อู้อาจารย์แล้วอย่างนี้อาจารย์ก็ต้องใช้ข้อ A ด้วยสิก็ครูบอกแล้วครูฉลาดนะนะก็คือมันก็ต้องใช้ข้อ A มาทำข้อ C เห็นไหมเนี่ยคือทำไมเราถึง ต้องพิสูจกระจายก่อนถึงจะมาพิสูจ associative ได้นะครับ ก็เรียงไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ ก็เนี่ยต้องพิสูจกระจายมาก่อน แล้วก็คือใช้ข้อ A แล้วก็ทำต่ออย่างเงี้ยนะครับเนี่ยคืออาจจะตอบข้อสงสัยพวกเองว่าทำไมถึงมีการกระจายก่อน associative เพราะมันต้องใช้นะครับ แล้วก็เอาข้อ C ไปทำต่อข้อ D โอเคนะ เพราะฉะนั้นก็ไปทำเองนะครับ อันนี้ก็เป็น associative ของ matrix เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็สรุปสมบัติที่สำคัญของการคูณเมทริกซ์ให้เองในทฤษฎีนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเองมีสเกลาร์กระแทกผลคูณของ A กับ B เนี่ย เองก็เอาสเกลาร์ commute ไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ ไปอยู่กับ A ก็ได้ ไปอยู่กับ B ก็ได้นะครับ แล้วก็มีสมบัติการกระจายนะครับ หรือสมบัติ distributive ก็คือ A คูณกับ B บวก C จะเท่ากับ AB บวก AC เนอะแล้วก็เอา A กระแทกทางด้านนี้นะครับเนี่ยเองจะได้เห็น 2 ฝั่งด้วย ก็คือเอา A กระแทกทางด้านนี้เนี่ย เราก็จะได้ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น BA แล้วก็ CA นะครับ แล้วก็จะมี A คูณกับ BC นะครับ ก็จะตัวนี้ก็คือจะเป็นสมบัติ associative นะครับ แล้วก็เมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์0ก็จะได้เมทริกซ์0นะครับ แล้วก็เมทริกซ์ A คูณ identity ก็จะได้เมทริกซ์ A เองนะครับในตัวนี้ โอเคนะ แต่การคูณเนี่ยมันจะต้องระวังมิตินิดนึงนะครับ ระวังมิตินิดนึงก็คือมันต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติที่คูณกันได้ มิติที่คูณกันได้ในที่นี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเองมี A เป็น m by n ตัวที่เองจะเอามาคูณได้จะต้องมีมิติเป็น n by p นะครับ ตัวนี้จะต้องเป็นมีมิติที่เป็น n by p โอเคนะ เพราะฉะนั้น matrix เนี่ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเล่นทั้งการบวกเล่นทั้งการคูณ และการคูณเนี่ยจะไม่สลับที่ นะครับ คือ มัน ที่เราเรียนกันมาทั้งหมดเนี่ยจะเกี่ยวกับจำนวน และไอ้จำนวนเนี่ยการบวกการคูณมันสลับที่นะครับเมทริกซ์จะเป็นตัวอย่างที่สำคัญของการคูณที่ไม่สลับที่ไอการบวกมันต้องสลับที่อยู่แล้วนะครับ คือบวกเนี่ยโดยปกติที่เราจะเรียนกันในหัวข้อที่ชื่อว่า ring เนี่ยนะครับ การบวกมันจะต้องสลับที่มันก็ดูเป็นปกติ แล้วก็เราอาจจะเคยเรียนเมทริกซ์ในบทบาทของการเป็น vector space มาแล้วด้วยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราจะเอามาเรียนเมทริกซ์กันในบทบาทของ ring ที่ไม่สลับที่กันใน Abstract Algebra นี้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปแรกมันก็จะเบาๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมีการบวกการคูณของเมทริกซ์แล้วก็เราจะพิสูจน์สมบัติที่ยากของเมทริกซ์นิดหนึ่งก็คือสมบัติ associative ซึ่งก็ให้พิสูจน์ตามการบ้านข้อนี้นะครับ แล้วก็จะสรุปสมบัติไว้ใน proposition นี้ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ invertible matrix จากสมบัติ associative ที่เมื่อกี้เราทำกันเนี่ยนะครับ เราก็จะได้สมบัติเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็คือเราสามารถเขียน a คูณ a คูณ a กันได้ เขียนเป็น power ของ a ได้นะครับ ก็คือเราจะเขียน a กำลัง k นะครับ แทน a คูณกัน k ตัวนะครับ เราสามารถเขียนไอ้แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ สมบัติที่เมื่อกี้อาจารย์เล่าให้ฟังไปแล้วก็คือสมบัติที่เราทราบว่า AB เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องเท่ากับ BA นะครับ AB เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเท่ากับ BA นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามี AB เท่ากับ AC เนี่ยเราอาจจะได้ว่า B อาจจะไม่เท่ากับ C ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถตัด A ออกสองข้างได้ มันจะไม่มีสมบัติการตัดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรามีอีกสมบัติหนึ่งก็คือคุณพี่ A คูณ B ได้0นะครับ เราจะได้ว่า A อาจจะไม่เป็น0แล้วก็ B อาจจะไม่เป็น0ก็คือมันไม่จำเป็นที่ว่า เมทริกซ์2เมทริกซ์คูณกันได้0แล้วจะได้ว่าตัวใดตัวหนึ่งเป็น0เหมือนอย่างในจำนวนจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมบัติพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นสมบัติที่พวกเองต้องระวังนิดหนึ่งนะครับในการใช้งาน โอเคนะครับ